ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่วงเย็นแล้วนะคะก็อันนี้จะเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มเรือนแก้วที่มีการสลักรูปพระพุทธเจ้านะคะอยู่ภายในซุ้มเรือนแก้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สิ่งที่แสดงความเป็นพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ เราจะเห็น การทำเจดีย์แบบระฆังคว่ำนี่คือการทำเจดีย์แบบลักษณะระฆังคว่ำนะคะที่บอกว่านี่คือพระพุทธศาสนา นะคะนี่คือด้านข้างนะคะของปราสาทบันเตยกระเดยแล้วก็จะมีซุ้มเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วนะคะซุ้มจรนำต่างๆเหล่านี้นะคะจะประดับประดาเป็นการแกะสลักรูปของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นะ อันนี้จะบ่งบอกเป็นลักษณะเป็นระฆังคว่ำนะคะ นี่ เป็นพระพุทธศาสนาแบบระฆังคว่ำนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นเจดีย์ก็เป็นเจดีย์ขนาดเล็กนะคะ เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า มีการสลักพระพุทธเจ้านะคะอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามเสานะคะแล้วก็มีการสลักออกนะคะเห็นไหม จะมีการสลักออกนะคะมีการทำลายแต่มันมีบางต้นนะคะที่ มีความสมบูรณ์แบบที่บอกว่าที่นี่นะคะเป็นพระพุทธศาสนานะคะ อันนี้เป็นอีกยุคหนึ่งที่มีการทำลายนะคะ ก็ปล่อยไปนะคะ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะว่าอ๋อยุคหนึ่งสร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศถวายแด่พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็อีกยุคหนึ่งมาก็มาทำลายไปมนุษย์เป็นผู้สร้างและผู้ทำลายเราจะต้องรู้ในระบบนี้ทุกอย่างอนิจจังอนัตตา แต่สิ่งที่ทำให้เราได้ ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันก็คือที่นี่มีประวัติศาสตร์ที่นี่มีเรื่องเล่าที่นี่มีสตอรี่ แล้วก็เป็นจุดกำเนิดทางพระพุทธศาสนาแบบมหายานนะคะโอ้โหนี่ ดูสิคะยังคงไว้อยู่เลยนะคะ เป็นพุทธศาสนาแบบมหายานนะคะ แต่ถ้าเป็นบางตัวที่สามารถมีศิลปะแบบผสมผสานได้ทางคติพราหมณ์ฮินดูเขาก็จะไม่ทำลาย อย่างเช่น เนี่ยนะคะ ลักษณะ นางอัปสราเนี่ยนะคะ เขาจะคงไว้นะคะแต่ถ้าเลยขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องทำลายละนี่เห็นไหมต้องแกะสลักออกละเห็นไหมคะเนี่ยตามซุ้มต่างๆเนี่ยต้องใช้การแกะสลักออกเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็นปีเป็นเดือนเลยนะคะต้องทำลายออกอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าเมื่อเจ้าหนูหัวไม่ได้มีการนับถือแล้วนะคะก็จะมีนับถือแบบพราหมณ์แบบอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีการสลักรูป สิ่งนั้นขึ้นมานะคะเปลี่ยนไปตาม พระมหากษัตริย์หรือเจ้าผู้ปกครองนั่นเองนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น ของโบราณนะคะ ก็จะเป็นประวัตินะคะให้เราได้เห็น ซุ้มต่างๆนะ อันนี้อาจารย์จะอยู่ข้างนอกนะคะ จะอยู่ข้างนอกแล้วก็ให้ทุกคนได้ชมเพราะว่าข้างในเอามาให้ชมแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้ จะเป็น บารายนะฮะ บารายอยู่ข้างนอกนะ นี่ เป็นตัวองค์ปราสาทนะคะ